สามก๊กตอนโยกย้ายเมืองหลวงภายหลังจากฮัวหยงตายตั๋งโต๊ะกับลิโป้จึงยกทัพมาขัดทัพที่ ด่านเฮาโล่กวนลิโป้ออกรบเล่าปี่กวนอูเตียวหุยออกต้านพร้อมกันถึง3คนพอดีมีทัพกระหนาบมา ลิโป้จึงล่าทัพถอยต่อมาลิยูคิดแผนย้ายเมืองหลวงอพยพจากลกเอียงไปเมืองเตียงฮัน ครั้นตอนย้ายตั๋งโต๊ะสั่งการให้ริบทรัพย์จากเศรษฐีเข้าท้องพระคลังปล้นชิงจากราษฎร ขุดศพเก็บทรัพย์สินจากพระมหากษัตริย์องค์ก่อนแลศพราษฎรได้สินทรัพย์เป็นอันมาก ราษฎรเหยียบล้มตายทหารก็เข้าช่วงชิงสินทรัพย์แลฉุดลากภรรยาชาวบ้านเสียงร้องอื้ออึงไปรวมทั้งจุดไฟเผาลกเอียงเสีย ฝ่ายกองกำลังโจโฉเห็นอย่างนั้นจึงยกทัพพักอยู่ที่ลกเอียงมิได้คิดตามต่อ โจโฉเห็นท่าไม่ดีจึงแยกเอากำลังตัวเองหมื่นเศษไล่ตามต่อแต่เสียทีจนเกือบตายดีที่โจหองเข้าช่วยไว้ ฝ่ายซุนเกียนพบตราหยกสำหรับราชสมบัติมีความยินดีนักคิดยกทัพของตัวกลับ อ้วนเสี้ยวสั่งให้เล่าเปียวจัดทัพขวางไว้ซุนเกียนหนีออกมาได้ไปปักหลักที่เมืองกังตัง แต่นั้นมาซุนเกียนกับเล่าเปียวก็ผิดใจกัน แลหัวเมืองต่างๆที่รวมกันก็ผิดใจกันเห็นจะอยู่ต่อไปมิได้จึงทยอยกันกลับ ด้วยตัวอ้วนเสี้ยวหาเป็นผู้นำมิได้นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของสามก๊ก ถ้าหากชอบเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังแล้วละก็ ช่วยกันกดติดตามและกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ